ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่เกษียณอายุราชการ ปี 2566 ค่ะ ขอเชิญชมบรรยากาศการจัดงานของกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ เราใช้สถานที่ที่คุ้มหลวงนะคะ ตอนนี้พี่ๆน้องๆกำลังเดินทางเข้าสู่งานค่ะ คึกคืนคึกคักนะคะ แต่ละท่านแต่งตัวสวยๆงามๆ ผู้ชายก็หล่อสุดเฟี้ยวนะคะ สังเกตเห็นว่ารุ่นพี่ที่เกษียณปีที่แล้วนะคะ มาร่วมรับน้องที่เกษียณปีนี้ด้วยนะคะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ อาจารย์จรุนกับคุณพัฒนาก็เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานแล้วค่ะ แต่ละท่านวันนี้มีความสุขนะคะ ได้เจอหน้าเจอตากันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ต่อไปขอเชิญชมบรรยากาศการจัดงานได้เลยค่ะ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับขบวนแห่
ก็ วันนี้นะครับ เราในนามของเจ้าภาพก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แขกทั้งหลาย ให้เกียรติมาร่วมงานของเราอย่างยิ่งใหญ่
แต่ประถมมัธยมกรุณาฟังให้จบนะคะ คือช่วยกับแมวนี่ตามไปอยู่วิไลเดียวกันก็ภูมิใจมากที่น้องเป็นคนเก่งค่ะโดยเฉพาะเรื่องกินกาแฟน้องจะเก่งมากก็ภูมิใจในตัวน้องนะคะขอให้น้องมีความสุข ในวัยเกษียณบ้านพี่ก็ยินดีต้อนรับ ตอนนี้กำลังขนของออกมาทำ5 ส 2 ปีแล้วยังไม่เสร็จหวังว่าน้องๆคงจะทำ5 สเสร็จนะคะขอบคุณ แทนน้องๆอีกครั้งนะคะสำหรับผู้มีเกียรติแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณที่เชิญพี่ๆมาหวังว่าปีหน้าจะให้พี่มารับอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณป้าแดงแล้วก็ สวยนะครับ สื่อมวลชนว่าไง สื่อมวลชนกล้องไหนยังไม่ได้ภาพแจ้งได้นะครับ
คว้าเมียมาเลย จะคบกันแบบสบายกล้าบ่ละนอนอ อายมีใจ ให้อายป่าเมียมา คนสิเมานินทา ก็ต้องมายอมตายมีภรรยาผู้บ่าวเมียเมียอายสิน้ำตาบ่เอาหัวไผให้เป็นเป่าสายตา
ใจเตรียมเหมารอบว่าที
ยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว โหใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋ว นักแจ๋วเสียจนหน้า จริง อิแม่มาพร้าวเรือตันละเขาเอ๋ยเพราะนั้นเอามาตอน45โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ50ดูสิยังสวยขอเสียง50หน่อย ชอบ ฝั่งนี้เป็นไง